สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามา ไหว้พระนะคะ แล้วก็เที่ยวที่วัดไร่ขิงค่ะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ตอนนี้ย่าพรก็เดินอยู่ในบริเวณวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นเต็นท์ค่ะ เราก็พากันเดินนะคะ เพื่อจะ ไหว้พระดูให้รอบๆนะคะ รอบๆอาคารรอบรอบเต็นท์ แล้วก็จะเดินมุ่งหน้าไปที่ร้านค้า ร้านค้าที่ขายอาหารค่ะ ขายอาหารทั้งที่กลับบ้าน แล้วก็ทานแล้วก็เดินทานได้นะคะ ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะคะ มีอาหารจำหน่ายค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เลือก กินไม่ถูกเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์ ก็มีผู้คน เดินทางมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ พระค่ะ ที่อยู่ในวัดไร่ขิงนะคะ วัดไร่ขิงนี่มีการจัดวัดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ มีทั้งรูปปั้น รูปพระพุทธรูป แล้วก็โคมไฟ จัดตกแต่งนะคะ บริเวณ วัดนะคะ ให้สวยงาม ท่านผู้ชมก็เดินตามย่าพรมานะคะย่าพรก็ กำลังเดินค่ะ เดินถ่ายรอบๆบริเวณวัดไร่ขิงให้ ท่านผู้ชมดูนะคะ ตรงมุมนี้เขาก็ บอกเขาก็เขียนมีป้ายว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง ก็มีพระนะคะ พระภิกษุนั่งอยู่ แล้วก็จัดป้าย ทอดพระป่านะคะ ประจำปีเกิด ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะคะ มี บริเวณกว้างขวางใหญ่ค่ะ เพราะว่าวัดไร่ขิงนี้เป็นพระอารามหลวงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคนใดสนใจนะคะ ก็เดินทางมากราบไหว้ พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีในวัดไร่ขิงแห่งนี้นะคะ ได้เลย ถ้าเรามาไม่ถูกเราก็ ให้ Google นำทางมานะคะ การเที่ยววัดไร่ขิงวันนี้ย่าพรมา เป็นครั้งแรกนะคะ โดยการนำของ Google ค่ะ ย่าพรก็ได้มาเห็นภาพ ผู้คนที่หลั่งไหลกันมานะคะ มาเที่ยววัดไร่ขิง มาเดินไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ซื้อของกลับบ้าน ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะคะ ก็มีเรือเมล์ด้วยนะคะ เพราะว่าที่ ด้านหลังวัดไร่ขิง เอ่อเป็น แม่น้ำท่าจีนไหลผ่านค่ะ มีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน แล้วก็มีเรือ รับส่งนะคะ ผู้คนให้ไปเที่ยวนะคะ ที่วัดดอนหวายค่ะ ไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ ที่วัดดอนหวาย ถ้า ผู้ใดนะคะสนใจที่จะมาเที่ยววัดไร่ขิง แล้วก็ไปเที่ยวตลาดน้ำวัดดอนหวายก็ มาลงเรือได้ที่นี่นะคะ ก็ไปทางเรือบ้างก็ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน วัดไร่ขิงแห่งนี้เป็นวัดใหญ่ค่ะ ก็จัดตั้งเต็นท์นะคะ แล้วก็ อาคารแล้วก็ นะคะ แล้วก็มี เอ่อหลังคา ให้เรานะคะเดินเข้ามาในนี้นะคะ ในบริเวณวัดนี่ ไม่ถูกแดดนะคะ เพราะว่ามีหลังคาคลุมอยู่ ตอนนี้ยายพรก็จะพา ไปดู แม่น้ำนะคะ ที่ ไหลผ่านหลังทางด้านหลัง ของวัดไร่ขิงแห่งนี้ มีค่ะ มีเรืออยู่ลำหนึ่งกำลังแล่นผ่านมาค่ะ เรือลำนี้ก็แล่นไป ที่แม่น้ำท่าจีนนี่ค่ะ ก็ไป ขึ้นที่ตลาดดอนหวาย ยายพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่ เข้ามาติดตามรับชมช่องยายพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ ย่าพรขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ